กินเข้าไปพอ
เออกินรสบ่
อืม กินกาแฟนี่บนว่าสิกินแล้วสิบ่อยากนอนเด้กินแล้วก็นอนหลับสบายคือเก่า
แม่นบ่
เฮ้ย
แล้วแล้วพอบ่เคยได้เคยจะเถื่อบ่ของก็สิเห็นนี่ล่ะ
เออ กาแฟอันผสมสมุนไพรหลายอย่าง
เนี่ย เอ
<laughs>
อเอาเอาสิได้นั่นได้เด้อ
กินเขาได้คือเก่า
กินข้าวก็ได้
เออ
นอนน้ำยายได้บ่
หมดตอนนั้น
แม่นบ่
เฮ้ นั่น
เมื่อแล้วเมื่อแรงกูสิเมียนมึง เออคือคักแค่ว่าบักทิด
คักบ่พอ
คัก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 หลายอืม
เฮ้ เสิร์ชเบิ่ง ส่วนผสมของ ห้อมคอฟฟี่กันนะ
เอาเบิ่ง
คอลลาเจนนี่มันมาจากใสเส้นนี้เลยนี่
เอาเอาเบิ่งดูเบิ่งนู่นมาจากแสเบาสู่พอฟังเนี่ย
มา หิวเข่าไหมพอ
ฮะ
ตำบักหุ่งกินเนี่ยนะเขาคือว่าพอตำแซ่บแต่
ตัวแนวไปจำน่ะ
ฮะ
ตัวแนวไปจำมันก็ตีแทบ
โอ้ยอยากกินฝีมือพอ
เออมึงอย่ามาหลอดไทยกูไปไปมึงไปซะ
บ่แม่นรอใส่
ฮะ
ผู้ใดตำกะแซ่บว่าซั่น
แม่นบ่
แต่ว่าลูกยากซื่อ
บ่
ลูกสิเบิ่งข้อมูล
เออมีแนวเบิ่งแม่นบ่
ข้อมูลของ คอลลาเจนผสมอยู่นี่
เออเออเออ
พอไปเบิ่งใบตำเลย
เออขันจัน
น้ำปลาร้าเด็มๆแซ่บบ่ว่าแต่ไผตำบ่เคยตำจักเที่ยกะแซ่บ
เอออยู่หัน แม่นบ่
คันใส่น้ำปลาร้าเด็มๆนี่
เออ
หมาตำกะแซ่บ
ห่วยแนวต่ำกว่าที่แทบอยู่บ่
แซ่บหมด
บ่
แหมพอตำเด้อ
เออเออขันจันพอสิไปจำมือละ
เฮ้
กินอยู่นี่ละ
ครับ
จ้ะ
อุ้ยสีสันน่ากินคักแท้
เชื่อโลดคัน
เป็นแต่แซ่บแท้
คันพ่อได้เฮ็ดเชื่อโลด
โอ้ยซิมซิมซิม
ที่มึงดู อืม
แม่มึงน้ำปลาร้าเด็มเด็ม
อ่านี่ละ
น้ำปลาร้าปรุงสุกต้มสุก
อ่า
เด็มเด็ม
อืม
ตาเด็มเด็ม
อืม
กูเอาก็พ่อนี่แล้ว
ของก็พ่อแม่นบ่
ปลาแดกมีอ่อยอ โอ้ยสิได้ซื้อไปให้เมียละบาทนี่ อู้ คักคักคัก ใหญ่ๆจะบาทก่อนเถอะ
เออเอา เป็นยังไง แทบบ่ เอามึงกินแค่เด้อบัดนี้เด้อ
อืม
มันร้อนกูสิไปอาบน้ำ
อาบน้ำ
จ้า เออเด้อกินให้มันหมดเด้อ
เหมือนแน่นอน
ให้มันหมดกูกลับขึ้นมาอย่าให้มันเหลือ
เหมือนหอดจาน
ห่วยจงไว้กูในจานกูยังมีจานเดียวอืมกูไปก่อนเด้อ
เฮ้ย เปิดกินแมงคือเครื่องดื่ม นี่บ่